สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับเลขฝั่งลาวครับผมงวดวันที่1กรกฎาคม67เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับมาแล้วครับเน้นๆตัวละ 5,000 เลย บ่าวหน่องว่าเอาอีหลีบ่นี่เอาอีหลี อันนี้คือหางแรกเด้ อันนี้คือชุดแรก เดี๋ยวอีก ปลายงวด ไกลๆงวดมาอีกโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าอันนี้เอาไปก่อนอัดไปก่อนแล้วว่า เอา มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ว่าเลขตัวนี้ เลขฝันบ่หรือว่าเลขหยังบ่เลขมัก เขียนไว้ตั้งแต่ มือเลขออกแล้วว่าซั่น เขียนไว้ตั้งแต่มือเลขออกแล้วว่าสิซื้อตัวนี้ พอบัดเขาเปิดมาก็จัดไว้เลย จัดแบบบ่ต้องลังเลว่าซั่น เพิ่นมีทุนเนาะเพิ่นมีทุนเพิ่นมีหยังก็สร้างเพิ่นเพิ่นสิซื้อตัวละจักบาทก็เรื่องของเพิ่นเนาะ บ่าวหน่องมีหน้าที่มานำเสนอให้ทุกคนเห็น แต่เราว่า เอาเท่าที่เจ้าของมักเด้อเพิ่นว่าซื้อเท่าที่เจ้าของมัก คันมักจังซื้อเอาคันบ่มักก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นก็บอกว่า มันก็คือว่าล่ะมันมักไผมักมันเพิ่นให้บ่าวหน่องมา4หางครับ3ตัว4หางอันนี้คือซื้อแล้วเรียบร้อย ซื้อไว้แล้วเพิ่นจังเอาให้เพิ่นบอกว่า ค่อยเบิ่งเด้อมันต้องมีมาล่ะบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งล่ะเราว่า นะ ก็ลองเบิ่งครับบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใดเนาะคันฮู้ว่าเลขมันสิมาตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้นล่ะบ่ต้องไปตัวอื่นดอกแม่นบ่ล่ะก็ย้อนเพราะว่าเฮาบ่ฮู้นี่ล่ะว่าเลขมันสิมาตัวใด เฮาเลย ต้องซื้อไว้หลายตัว เพิ่นบอกว่ามักแฮงเลขชุดนี้มักมักว่าซั่น เขียนไว้เลยแล้วว่าเขียนไว้ตั้งแต่ มือเลขออกแล้วเพิ่นว่า แต่ว่ารอแต่ว่าแม่เขาสิเปิดรับมือใดแค่นั้นซั่น พอเปิดรับแล้วปึ๊บแม่ยังตกใจเลยว่าป๊าด เอาอีหลีตัวนี้ว่าซั่นแม่นคนมันมักอ่ะ เว้าเป็นการเสียเวลาเนาะ4หางครับเลขฝั่งลาวงวดวันที่1กรกฎาคม67เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับผม เพิ่นให้มา4หาง259 359 459แล้วก็458มักบ่มักอะ พิจารณาเอา บ่าวหน่องก็แล้วว่า เลขติดศูนย์มักบ่ เลขติดศูนย์มักบ่ เราบอกว่าบ่ฮู้บ่ทันบอก เอาตัวนี้ไปก่อนเราว่า ก็แสดงว่า บ่แน่ งวด ปลายงวดอาจสิมีเลขติดศูนย์มากก็ได้ อีหยังกะบ่แน่เนาะ ก็รอเพิ่นครับ รอโค้งสุดท้ายของเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้เอาตัวนี้ไปก่อนเพิ่นว่า เอาตัวนี้ไปพิจารณาเบิ่งก่อน เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจั่งว่ากัน มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจเลยเด้อครับเด้อ ลองเบิ่งครับ บ่าวหน่องก็หาแนวทางมาฝากทุกคน มักบ่มักก็เบิ่งเอา เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวมีคนหนึ่งเพิ่นมาเว้าฝันสู่ฟังอยู่ เพิ่นว่า มีคนมาเว้าฝันสู่ฟังอยู่ เพิ่นบอกว่า เพิ่นว่าคนตายมาบอกเลขเพิ่น เพิ่นว่า คนตายมาบอกเลขเพิ่น งวดว่าหั้นเพิ่นถืก 40 งวดว่าหั้นเพิ่น โอ้ เอ้ย เพิ่นถืก 04 งวดว่าหั้นน่ะ บัดนี้งวดนี้ เพิ่นบอกว่า มักก็คือ 09 กับ 91 อันนี้ผู้เพิ่นฝากมา เพิ่นว่าเอามาไว้ถ้าพิจารณาเบิ่ง 09 กับ 91 เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นถืก 04 แต่ว่างวดนี้ คนนั้นเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นมัก 09 กับ 91 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เดี๋ยวจั่งว่ากันนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวถ้ารอโค้งสุดท้ายของเพิ่นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจั่งสิมาเว้าสู่ฟังคันได้มาแล้ว ก็รอนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เอาตัวนี้ไปก่อนครับ 259 359 459 แล้วก็ 458 เลขฝั่งลาวครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 มักบ่ มักก็ซื้อ บ่มักก็ผ่านได้ 259 359 459 แล้วก็ 458 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนเลขให้ทั้งสอง ให้เบิดสุโตนั่นล่ะ บัดนี้ หลายคนก็บอกว่า บ่าวหน่องเอ้ย ว่าซั่น เลขงวดนี้อย่าถิ่มศูนย์เด้อ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว คันมักก็จั่งสิเอามาเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องฝันแล้ว ฝันแล้ว เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังดอก จั่งใดก็คอยติดตาม เดี๋ยวบ่าวหน่องจะขอเลขตาไคเนาะ หลายคนก็บอกว่า มื้อใดสิขอเลขตาไค ฟ้าวขอแหน่ เดี๋ยวเลขมันสิอั้นว่าซั่น เดี๋ยวสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ยาก เดี๋ยวบ่าวหน่องจะขอเลขตาไคให้แล้วกัน คอยติดตามเนาะครับเนาะ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สู่ผู้สู่คน เลขน้องเหมียว เลขน้องเหมียวเล่นรถ 950 อันนี้คือเลขน้องเหมียวเล่นรถ แล้วก็ 6805 6805 นี่คือเลขน้องเหมียวเพิ่นเล่นรถนะครับเนาะ มาย้ำเลขฝั่งลาวอีกรอบหนึ่งครับ 259 359 459 แล้วก็ 458 ครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม อัดแล้วตัวละ 5,000 เดี๋ยวถ้ารอโค้งสุดท้ายเพิ่นครับ ว่าเพิ่นสิให้มาอีกบ่ เพิ่นบอกว่า ก็คงจะให้แหละ กะซั่นเพิ่นบ่บอกดอกว่า ถ้ารอโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยววันที่ 28 29 บ่าวหน่องจะไปบ้านน้องสาวที่ฮู้จักกันนะครับ ไปหยัง บวงสรวงหลวงปู่สรวงครับ ไปงานบวงสรวงหลวงปู่สรวง เพิ่นเป็นคนหนึ่งที่อุปถัมภ์กระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับผม คนนี้ล่ะที่เพิ่นถูกหวยหลายๆ และเพิ่นก็มาเทพื้นให้น้องคนนี้ล่ะครับ และบัดนี้เพิ่นก็อยากได้หลวงปู่สรวงไปไว้บ้านอยู่วัดเพิ่น อยู่วัดบ้านเพิ่นนั่นล่ะ อยู่อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสครับ วันที่ 28 29 วันที่ 29 นี่บวงสรวง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปแล้วก็สิเอาตัวเลขมาฝากทุกคนนะครับเนาะ อันนี้คือเว้าสู่ฟังเด้อ อันนี้คือเว้าสู่ฟัง บ่ได้มาขอเงินขอหยังเด้ อันนี้คือเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวสิว่าไปได้มาแต่ไส ไปงานไส เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ ทั้งตัวเลขและกะมื้องาน เพราะว่าเพิ่นอัญเชิญหลวงปู่สรวงไปวัดบ้านทรายมูลน่ะ ประมาณอยู่สามองค์ สามองค์ มีแต่องค์งามๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันนะครับเนาะ งานบวงสรวงหลวงปู่สรวงครับ อยู่ทรายมูล ถ้าผู้ใดอยู่ทรายมูล อยู่ยโส ถ้าผู้ใดอยากไป เชิญนะครับเด้อ วันที่ 28 29 วันที่ 29 บวงสรวงครับ วันที่ 28 ไปอัญเชิญปู่มาจากภูสิงห์นะครับเนาะ วันที่ 28 ไปอัญเชิญปู่สรวงมาจากภูสิงห์ วันที่ 29 บวงสรวงครับ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 1 มิถุนา 1 มิถุนา 1 กรกฎาคม 67 สวัสดีครับ